ซองหายไปไหนอะ พ่อหนุ่ม
ครับ
เห็นซองสีน้ำตาลป้าไหม
เออไม่เห็นนะครับผมตาบอดครับคุณป้า
เออลืมไปตาบอดเนี่ยนะ
ครับ
เออสงสัยอยู่ในรถอะ
อ๋อครับ
จ้ะ